บทบาทของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในงานสำนักงาน ความหมายและความสำคัญของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูล ด้วยการดำเนินการตามลำดับของคำสั่งที่โปรแกรมได้เขียนไว้ คอมพิวเตอร์มีบทบาทสำคัญในการประสานงานและการจัดการข้อมูลในงานสำนักงาน ด้วยความสามารถในการประมวลผลที่รวดเร็ว และเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด ช่วยให้การทำงานในสำนักงาน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว ความหมายของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์คือเครื่องมือที่สามารถประมวลผลข้อมูล ตามโครงสร้างของโปรแกรม และสร้างผลลัพธ์ หรือผลิตผลที่ตรงตามคำสั่ง และโครงสร้างที่ถูกโหลดลงในระบบ คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ในสำนักงาน ในสำนักงานมักจะใช้คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อสนับสนุนการทำงาน เช่น คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ปรินเตอร์ สแกนเนอร์ โทรศัพท์ และอุปกรณ์เก็บข้อมูลเหล่านี้ ในการจัดการเอกสารและข้อมูลให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประเภทของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์มีหลายประเภท เช่น คอมพิวเตอร์เครื่องตั้งโต๊ะ แล็ปท็อป แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน เป็นต้น แต่ละประเภทมีความสามารถและการใช้งานที่แตกต่างกัน รูปแบบและการทำงานของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ทำงานด้วยการประมวลผลข้อมูล ตามลำดับของคำสั่ง มีรูปแบบการทำงานหลากหลาย เช่น การทำงานร่วมกันในระบบเครือข่าย และการจัดการและการเก็บข้อมูล ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ช่วยให้งานในสำนักงาน เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยในการจัดการและบริหารเอกสารที่ซับซ้อน นอกจากนี้ยังเพิ่มความแม่นยำในการคำนวณและวิเคราะห์ข้อมูล และช่วยในการสื่อสารและการติดต่อสื่อสารระหว่างพนักงาน สำนักงานและการจัดการสำนักงาน ความหมายของสำนักงาน สำนักงานคือสถานที่ที่มีการทำกิจกรรมทางธุรกิจ และการบริการต่างๆ โดยภายในสำนักงานมีการจัดการ และจัดระเบียบกระบวนการต่างๆ เพื่อให้งานดำเนินไปอย่างเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ความสำคัญของสำนักงาน สำนักงานมีบทบาทสำคัญ และเป็นส่วนสำคัญในองค์กรและธุรกิจต่างๆ เนื่องจากเป็นศูนย์กลางในการดำเนินงานทางธุรกิจ ช่วยในการจัดการและควบคุมกระบวนการต่างๆ และเก็บรักษาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ประเภทของงานสำนักงาน งานสำนักงานแบ่งออกเป็นหลายประเภท เช่น งานบริหารงานทั่วไป การเงินและการบัญชี การจัดการทรัพยากรบุคคล การตลาดและการขาย เป็นต้น แต่ละงานมีบทบาทและความสำคัญที่แตกต่างกัน ลักษณะงานในสำนักงาน งานในสำนักงานมีลักษณะที่หลากหลาย เช่น การจัดเก็บและบริหารเอกสาร การจัดการปฏิทินและการประชุม การตอบรับและจัดการสารคดี การจัดการเครื่องมือสำนักงาน เป็นต้น การทำงานเหล่านี้ช่วยให้สำนักงานดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว บทบาทของคอมพิวเตอร์ในสำนักงาน คอมพิวเตอร์มีบทบาทสำคัญในการประสานงานและจัดการข้อมูลในสำนักงาน สามารถใช้ในการสร้าง และจัดเก็บเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ การสื่อสารทางอีเมล หรือโปรแกรมแชท การจัดการข้อมูลลูกค้าและข้อมูลภายในองค์กร เพื่อให้งานสำนักงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ